คุณรู้หรือไม่คะว่าพลังจินตนาการสำคัญกว่าความรู้ค่ะ เพราะจินตนาการมันเกิดจากคุณเห็นภาพ คุณสำเร็จเห็นภาพ เพราะฉะนั้นในเมื่อคุณจินตนาการเห็นภาพแล้วคุณก็จะได้สิ่งนั้นที่คุณจินตนาการค่ะ เขาถึงบอกว่าให้ฝันใหญ่อย่าฝันเล็ก เพราะทุกทุกอย่างที่เกิดจากการจินตนาการของเรา มันเป็นเรื่องจริงที่เรากำหนด มนุษย์ทุกคนจะได้ในสิ่งที่เราเชื่อและปรารถนาและจินตนาการเห็นภาพค่ะ สิ่งที่เราเชื่อแล้วจินตนาการเห็นภาพและปรารถนามันเกิดขึ้นจริง ถ้าคุณมีพลังจินตนาการที่ชัดเจน แล้วเห็นภาพนั้นบ่อยๆค่ะ ไม่เชื่อคุณลองจินตนาการในสิ่งที่คุณปรารถนาดูนะคะว่ามันจะเกิดขึ้นจริงไหม นั้นขึ้นอยู่กับว่าพลังจินตนาการของคุณเห็นภาพซ้ำๆบ่อยๆ แล้วคุณเชื่อมากแค่ไหน ถ้าเราเชื่อว่ามันเป็นไปได้ สิ่งนั้นคุณจะได้แน่นอนค่ะ